ถึงช่วงเวลาของการเกษียณ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่แค่การหยุดทำงาน แต่ยังรวมถึงการมองหาความหมาย และจุดมุ่งหมายใหม่ๆ ในชีวิต ช่วงเวลานี้อาจทำให้หลายคนรู้สึกถึงความว่างเปล่า และไม่รู้ว่าจะใช้เวลานั้นให้เกิดประโยชน์อย่างไร หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า ตอนนี้ชีวิตจะทำยังไงกับชีวิตดี หรือชีวิตจะมีความหมายได้อย่างไร หลังจากที่ทำงานอย่างเดียว
แต่แท้จริงแล้ว ช่วงเวลาของเกษียณเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้หันกลับมามอง และคิดถึงสิ่งที่สำคัญในชีวิต สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย นั่นคือการทำบุญและการให้ทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พุทธศาสนาสอนให้เราทำในทุกช่วงของชีวิต การให้ทานและการทำบุญ ไม่เพียงแค่เป็นการช่วยเหลือผู้อื่น แต่ยังเป็นการทำให้ชีวิตเรามีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ในช่วงเวลาที่เรามีโอกาสพักผ่อนจากการทำงาน การให้ทานและการทำบุญจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมเราจึงควรให้ความสำคัญกับการทำบุญในช่วงเกษียณ คำตอบจะอยู่ในความหมายลึกซึ้งของการทำบุญ ที่เชื่อมโยงกับการสร้างความสุขและความสงบในชีวิต
การให้ทานและการทำบุญในพุทธศาสนา ไม่ใช่แค่การทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทน แต่มันคือการฝึกฝนใจให้เกิดความเมตตา และการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติในโลกนี้ การให้ทานจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่ทำให้เรามีความสุข และมีความสงบภายในจิตใจ การให้ทานในพุทธศาสนา การให้ทานคือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สิ่งของ หรือแม้แต่เวลาและความรักที่เรามี เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่แค่ในโลกที่เป็นของตัวเอง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ยิ่งใหญ่ เราจะได้รับการตอบแทนในรูปแบบของความสุข และความสงบจากใจ
ตัวอย่างของคนที่มีความสุขในช่วงเกษียณ คือการใช้เวลาที่เหลือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เช่น การให้ทานแก่คนยากจน หรือการทำบุญเพื่อเสริมสร้างบุญบารมี การทำบุญในช่วงเกษียณไม่ได้หมายความว่าต้องมีทรัพย์สมบัติมากมายเสมอไป แต่สามารถเริ่มต้นด้วยการให้สิ่งที่เรามี การให้ทานไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไป เราสามารถให้ความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ เช่น การให้เวลาในการช่วยเหลือเด็กๆ หรือการให้ความรัก และการให้คำแนะนำแก่ผู้ที่ต้องการ มีหลายคนที่หลังจากเกษียณไปแล้ว กลับพบความสุขจากการทำบุญ เมื่อพวกเขาเริ่มช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น การทำบุญในช่วงเกษียณทำให้พวกเขารู้สึกว่า ชีวิตมีความหมาย และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ในพุทธศาสนา เราเชื่อว่าการให้ทานจะช่วยเสริมสร้างบุญบารมี ซึ่งจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุข และมีความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เพราะการทำบุญและการให้ทาน เป็นการสร้างบุญที่ยั่งยืน และมีผลดีต่อตัวเราเอง
หลังจากที่เราได้รู้ถึงความสำคัญของการทำบุญและการให้ทานแล้ว เราจะนำความรู้เหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้อย่างไร การให้ทานในช่วงเกษียณไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินทองมากมาย เราสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน การให้ทานในชีวิตประจำวัน สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ด้วยการแบ่งปันสิ่งที่เรามี เช่น การช่วยเหลือคนในชุมชน หรือคนใกล้ตัว เช่น การให้ข้าวของกับผู้ที่ขัดสน การให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการ หรือแม้แต่การให้เวลาในการดูแลผู้สูงอายุหรือเด็กๆที่ต้องการการดูแล ในช่วงเกษียณ เราอาจมีเวลาเหลือมากขึ้นที่จะทำบุญและให้ทาน การใช้เวลานั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุข แต่ยังช่วยเสริมสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้อีกด้วย
การทำบุญ เป็นวิธีการสะสมบุญบารมี การทำบุญในช่วงเกษียณ เป็นการสะสมบุญบารมีที่ช่วยให้เราได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขและมีความสุข การทำบุญไม่จำเป็นต้องทำแค่ในวัดเท่านั้น เราสามารถทำบุญได้ทุกที่ เช่น การช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในชุมชน หรือการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้สังคมดีขึ้น การทำบุญในรูปแบบต่างๆนี้ จะทำให้เรามีความสุข และได้รับผลตอบแทนจากการกระทำดีในทุกๆวัน
การทำบุญและการให้ทานในช่วงเกษียณ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระทำที่ส่งผลดีต่อผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระทำที่ทำให้เรามีความสุขในตัวเราเอง การให้ทานทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติทางโลก แต่ทำให้เราเห็นคุณค่าของการแบ่งปัน และการช่วยเหลือผู้อื่น ในช่วงเวลาที่เราเกษียณออกจากการทำงาน ชีวิตเราจะไม่ว่างเปล่า หากเรารู้จักการใช้เวลาในการทำบุญและให้ทาน ชีวิตจะเต็มไปด้วยความหมาย และเราจะสามารถค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการให้ความรัก และการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น การทำบุญไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไป สิ่งเล็กๆ ที่เราทำในชีวิตประจำวัน ก็สามารถสร้างบุญบารมีได้ โดยการให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่แท้จริงในทุกๆวัน
การให้ทานและการทำบุญในช่วงเกษียณ เป็นการแสดงความเมตตาและการแบ่งปัน ไม่เพียงแต่ช่วยผู้อื่น แต่ยังทำให้ชีวิตของเรามีความสุข และเต็มไปด้วยความสงบ เมื่อตลอดชีวิตเราได้ทำบุญและให้ทาน เราจะรู้สึกได้ถึงความสุขที่แท้จริง และความสงบจากใจ เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มต้นจากการให้ทาน เราก็จะได้รับความสุขที่เพิ่มพูนกลับมาในชีวิตของเราทุกๆวัน